สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาซีกกอกนะคะ
ย่าเขา บุหรี่อยู่นั่นน่ะ
อย่าเพิ่งสูบ ค่อยว่าอันมือเศร้าเนี่ยค่อยว่าสิโทรบอกเจ้าหลด อันนั้นอันนี้เราลืมจอย
โทรบอกหยัง
โทรบอกให้เจ้าเอากระถางมาเปลี่ยนเอาน้ำน้ำมันเขาละมาเอากระถางมือสิได้
ทางเก่ามันบ่มีบ่
มีอยู่แต่มันเบิดแล้ว แต่ฮันได้ย่างอยู่อันกระถางสิเลือบุค่อยละย่อมีแพ้ค่อยละว่าอาศัยลุงเสือมานี่ละมาเยอะ
เอา
ไปยกเขาแน่
ย่า ให้หมดแล้วมั้งย่า
ไปยกให้ไว้ก็ติดเจ้าของไว้ตัวมาเอา
เทให้หน่อย อืม
หายะ
ก็ได้
ก็ได้ยกไปกรอกให้แล้วมั้งหมดตรงนี้ไม่มี
กอกไม่หมดเราเอานะ
ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องค่ะ
กรอกหมดยังป้าดากรอกหมด
มามาลุงเสือไม่กอกเขาแน่ยางไม่บดป้าดาบอกว่าเก็บแขน
เออ
ข้อยก็กอกไม่ได้ป้าแถวบ้านก็กอกไม่ได้ ลูกเสือมากอกเขาแน่
ใส่ถัง
เอาเอามีดมา
นี่ตั้งไว้นี่ตรงนี้ไม่มี
เอามีดมาอ้าเรามาไก่กระดอก
เช้าอยู่นี่แล้ว เมื่อเช้านี้เขาให้ถามเขาแกะ
เอามีดมาปาดอันนี้หน่อยนี่นะป้าไทยบ้าน
ดูที่ว่าประดาบอกเห็นประดาตั้งกล้องอยู่
ป้าดาไม่ได้กอกแกกอกแกของแกสองถังนี่แหละแกก็เอาของแกไป นี่ของเรา ป้าดาก็แกก็กอกขึ้นไปบ้านแกอันนี้ก็ได้ แล้วบอกแกไม่ไหวก็ได้ยินแกพูดนะไม่ไหวแล้วเจ็บแขนเหรอจ๊ะ
อยู่ในปวดแขนแล้วก็ปวดแขนแล้วเพิ่งเรือถังโอ้เรือหลายถังอยู่
เอา มีดเดี๋ยวผมมีมีดแบบมาแกะแกะออก
เอามีดมาแกะตัว
ต้องมีแกะอะไร ขนาดมือหมุนยังไม่มีแรงเลยอ่ะ
ทางเราเหลือกี่ถังมัน
เอะอะ
อืมมันเอา
เนี่ยแกะ
เออเท่านั้นเนี่ยของป้าดาก็สองถังเราก็เอาเงินเอาเราก็เอาเงินเงินแล้ว ได้อยู่บอกแกเอาได้อยู่บอกป้าดา
ได้แกะได้แล้ว
ถ้าไม่ได้จะไปเอามีด
ได้แกะแล้วเนี่ย
นะ
ห้ามีห้าถังเอง
เนี่ยที่จะแกะได้
อันนั้นเหลือตั้งหนึ่งสอง
จ้า
ค่อยว่าเราโทษบ่เจ้าเออค่อยว่าเราโทษบ่เจ้าเลยค่อยกัด
สาม แปด
บ่เลยเตยดังไปละอ้าภาษามานละสะดอก
เหลืออยู่แปดถัง
เสียดายนะเขาละมาเอาทางมือนะมันเลือตั้งหลายวันนี้
เออถังก็ได้เนาะน้ำก็ถูกไก่ไฟได้
อืม
อ้าว
นั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละหนูอะ
เทใส่หม้อใส่หยังไว้เถอะค่ะมันเหลือไว้
อืม
ใส่ต้มใส่แกง
เนาะไม่ได้
เอาก็จริงๆนั่นแหละดีกว่าเท
เก็บหม้อเก็บไหนนั่นแหละ
เสียดาย
ทางน้ำแข็งเนี่ยเขาละมาเอาไว้เอามันก็ละโหเนาะทางน้ำแข็งเอามา
ทั้งน้ำแข็งบ่เก็บง่ายหรอก
หม้อกับทุกคนว่าพาเดี๋ยวเก็บเฮาถุงดะถุงขาวถุงเพิ่นเบิดเก็บเฮากดดังเบิดแล้วบัดนี้
เคลียร์หมดแล้วไม่ต้องกลัว
ทั้งน้ำแข็ง
อืมเคลียร์เบิดแล้ว
มีนะเพื่อมันสิมาเก็บโดน มันบ่มาเก็บง่ายหรอก
นี่สายยางตั้ง เพิ่ง
ว่าน้ำมีตรงนี้สองขวด
เราเอาสายยาง
ลงจริง อะไรมีน้ำเหรอ
น้ำมี
น้ำไม่มี
น้ำมีสองขวด
เพราะว่ามันอยู่ข้างในไงคนเข้าไปเอาไม่ได้ มันติดโรงทาน
แล้วก็ตัวนั้นเดี๋ยวตัวนั้นก็น้ำทั้งหมดบอกขวดน้ำนะเฮาก็ได้หุ่นออกเนาะมันนะ
อีอีถังโน้น บอกเขาเอาไว้ก่อนน้ำแข็งเต็มเลย
เหลือไม่เยอะแล้วมั้ง
บอกเอาไว้ก่อนเนาะ
ถังก็ถังโน้นไม่ค่อยมีอีถังที่สองอะ
น้ำแข็งบอก
อืม
น้ำแข็งเต็มเลย
เออเขาไม่เก็บง่ายหรอกพวกนี้นะ เก็บก็เอาไว้ก่อนทางไหนที่มันควร
อืม ถ้านั้นก็เฮาก็พาได้กินสักก้อนน้ำเออเอาไปกินก่อน
เออ
นี่เราได้ได้นะได้หมดเลย อันนี้แล้วค่อยอายุเฮินค่อยแล้วค่อยเอาเงินไปค่อยเอาเงินมีค่ากันนะป้า แล้วแล้วค่อยแล้วก้มลงเอาแล้วอันนี้เรามาโคกเส้นแตะเลยเดี๋ยวนี้นะหน้าผากแตะเลยค่อยแล้วมีจะก้ม
ว่า
ค่อยแล้วขึ้นเห็นแล้วค่อยแล้วมีจะก้มเลยแบบนี้
มันใหญ่เนาะฟาดหัวแตกเลยเลย
เออค่อยแล้วมีจะก้มเลย
ฟาดหัวเจ้าของเสยเลย
หน้าผากค่อยแตกเลยได้ค่อยอยู่เฮินค่อยละ
ห้อยก็แตกเลยเนาะ
เออหน้าผากแตะเลือดออกเต็มเลยค่อย ค่อยแล้วมีจะก้มแบบนี้ค่อยลาบ
<laughs>
ค่อยก็เลยแบบค่อยยา
จะเปิดจะเปิดไว้บ่สุดบ่
เปิดไว้ไม่สุดแล้วค่อยละก้มลงเลยนะ
น่ะ มันก็จังสั้นแล้วต้องเปิดให้มันสุดก่อน
บัดนี้เราโอ
เปิดบ่สุดก็มักหัวเจ้าของเลย
้ค่อยละลาบเลยตั้งแต่คุณเลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราเห็นถังอยู่ตรงเครื่องซักผ้ามีอยู่ด้วย
ค่อยไม่ค่อยจะยก ถ้ามีแล้วมา
เอาฟ้ามาปิดไว้ ทุ่งคุณก็เปิดไว้
ฝามันตัวเลือฝามัน
คนสี สีเก่า
นี่ไง ไปบ้านจะป่าเขาว่าเห็นทุกค่อยเอาถามมาเสียร้อยหนึ่งเราอะ
นะ อะไร
ก็เอาร้อยหนึ่ง
เออลอยเลย
เขาเอาแบบทอน บกขึ้นทาง
อืมแล้วเราไปซื้อออกมาเลยเขาเราว่าร้อยนึงเรา
ร้อยหนึ่ง อืม
เขาโอ้สมพ่อลุงยังว่าหำให้เด้อสำให้แล้วมันแพงไปเลยค่ะ
อืมเขาเอากระติกละร้อยเลยเขาเก็บ
คือเราทำเทียมเลย
กระติกมันแพงเดี๋ยวน้ำมันมันไม่แพงแต่กระติกมันแพง
กินทั่วทีบ่ได้แล้ว
อืม
ถังแพงกว่าน้ำนะ
ย่าได้ไหมสองถัง
อืมได้การเลย
อยู่ตรงเครื่องซักผ้า
อืม
เออล่างออก
ล้างอยู่แล้วมันสะอาดอยู่
มันสะอาดไหม
ครับ จำได้ไหม ตั้งแต่เราทำโรงทานผม เอาน้ำไป
อ๋อ โอ้ยค่อยลืมนะค่อยใส่ข้าวเฮ้ยค่อยค้างมาข้าวไว้บาดนี้ ไปใส่ข้าวก่อนเด้อ ไพลิน หายแล้วบ่ลูก หายแล้วบ่ โอเค หายแล้ว เก่งจังเลย มาพี่ มามาทำกับข้าวกินกันอยู่ในครัวพี่
ใช่มันมีน้อยเหรอ ไม่มีน้อยนะเนี่ย
เออเอามาไหม ไปเอามาเลย
ฮะ
ไปเอามาเลยนะไม่ลูกเสือเปลี่ยนเอาน้ำ
อ๋อไม่มันอัน
เอาไป
พูดขยะขยะ
นี้ ขยะ
เดี๋ยวนึกนึกว่าน้ำมันหมด
แล้ว
มีมีมีถังอันนี้เปล่าไหมนี่
มี
ไปเอามาให้ลูกเสือเปลี่ยนเอาน้ำ
สักมีสองสามถังเดี๋ยวหนูไปเปียว
เออเออไปไปเอามาโลด
ไปเล่นอยู่กับย่านะอย่าไปโดนโทรศัพท์ย่าเด้อ
อยู่กับย่าอยู่กับย่า เล่นอยู่กับย่านี่แหละเดี๋ยวให้แม่ไปเอาถังมาเปลี่ยนลูก เอาน้ำไว้กินมันเสียดาย จ่ายข้าวก่อน หนูไปหาหมอเหรอเมื่อวาน ไปรีบไปหาหมอบ่
เราต้องเอาอะไรล้างเนี่ย
ค่อยเห็นคนล้างอ่ะก้อนดินก้อนทราย
ใช่ก้อนทรายก้อนดินนี่แหละที่เขาเอาลง สายข้าวลูกสายข้าว สายข้าว ก็เห็นไหมกระดาม นี่เลยเด้ว่ะ
ไปพอแล้วลูก ในนั้น
ไม้พาย
ในนั่นแหละในตะกร้านั่นแหละ
ตะกร้าไหน
เห็นไหม จ๊ะเอ๋ไปสบายเหรอลูกไป
หนูไม่สบายไปหาหมอ
หายยัง ยังโหยังไม่หาย
เมื่อวานไปหาหมอเหรอ ฮะ อะไรนะหนูว่าอะไร
อ้าวมาแล้วลูกสาวน้อย
อืม
หืมอุ้ยสาวน้อยน่ารักจังเลย
เขาได้ไปเพื่อกระเพื่อนพันนั่น
ฮะ
เขาได้ไปเพื่อ
โอ้ยเราเราตามค่อยว่าไปไปเบิ้งอันนี้ไปเบิ้งอันนี้แล้วไปเลยค่อยสิส่งผ้าห่มเจ้ากับพัดลมเจ้าไปส่งเจ้า
เรายืมบ่
เออเราอัน เราไม่ได้อันนั้นเราไม่ได้พัดลม
โอ้ เอา เราไม่ได้พัดลมแล้วเจ้าพัดลมมาเถอะ
เออพัดลมตัวอันนั้นละตัวอัน อันแอนเอาเพิ่มแม่ถิ่นนะมันใหญ่มันหนักนะ
โอ้
เพราะว่ามันหกห้องค่อยก็เลยเอาตัวของค่อยมือ
อืม
ค่อยก็เลยเอาตัวของแม่ถิ่นเอาไว้นะนะ
อืม พน้ำเดียวไปเบิ่งเพนเหลือสิเหรอ
แล้วแม่ นั่นละ ค่อยหดน้ำอยู่ทางด้านหน้ากำลังเราเราถ่ายคลิปเห็นค่อยหดดอกไม้ก็จะ
อืม
ทำความสะอาด
อืม
เดี๋ยวเราได้ลืมกันเลยทีนี้ แบตก็หมดไว้เนาะ โอ้ เมื่อวานปุ๋ยมียาอีกเลย
เอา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 ไม่ต้องอันนั้นเอาอ้อเลย เอาอ้อเลยละล้างอยู่เอาอ้อมาอันนั้นนุ่มอันนั้นน่ะเอาอ้อเลยไม่ต้องอันนั้น เอาอ้อเลยแล้วก็เอาอ้อมาเข็นไปพุ้นแล้วก็ล้างอันนั้น ไม่ต้องเอาเข้าไปหรอก ล้างอยู่
ฮะน้องอลิสมาต้องคลิปนิดนึงค่ะเมื่อวานหนูเป็นไรลูก หนูเป็นไรลูกเมื่อวานหนูไม่สบาย วันนี้หายหรือยัง ฮะยัง
หายแล้วหายแล้ว
วันนี้ร่าเริงอยู่นะ วันนี้ร่าเริงอยู่ นะนี่ก็อยากแม่แล้วโอ้ยนู่นแม่มาแล้วนู่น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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวมากินข้าวก่อนลูกเดี๋ยวมากินข้าวก่อน
นู่นแม่นู่นนู่นแม่มาแล้วนู่น คลิปนี้ก็ สวัสดีนะคะ หนูเอาเมื่อกี้ครึ่งชั่วโมงเลยย่าในการทำ เป็นของเลย ครึ่งชั่วโมง
นะเกี่ยวเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เคเคไปทางนั้นเอาไปล้างสะก่อน สายไฟคือแล้ว ล้างก่อน
อ๋อไปแบบ
ที่เขาล้างเมื่อกี้เขาเองนั่นเลย เอาเอาเอาซันเอาซันเนาะ เอาซันดึงดึงซันเขาก็เช็ด
ค่ะ อันนี้จะล้างตู้
ตัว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 ร้อนหน่อยหน่อยเธอไม่ร้อนเยอะแล้ว
หายดีหรือยังคะลูก
ดีแล้วบอลูก
หายดีหรือยังลูก
ยัง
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 วันนี้หายเลยนะวันนี้หาย เป็นเด็กดีนะ
ขยับ
กินข้าวเยอะๆลูกกินนมเยอะๆ
อะไรเนี่ยนี่นี่นี่ยกให้ยกให้มันเป็นนี่ ยกให้มันเป็นนี่
กินยาก่อน
เออเออยกให้
แม่เหมือนจะลืมไปเล่นอะไรมา
ห้องน้ำบอก
อืม
นั่งลงยกข้างมาให้ดูยา
นั่งลงอย่างนั้นไม่ใช่ยา
อืมข้าง ยกข้างยกข้าง เออ
เขียนไม่ได้เหรอ
ฟังฟังไงลูก มาให้ก่อนหน่อยลูกให้เบ๊ก่อนหน่อยลูก ให้เบ๊ก่อนหน่อย
นี่แหละ
คน
ให้เบสก่อนแน่
คนสวย
แม่ไปปิดน้ำก่อนเอามากินยาก่อนไปเอาน้ำก่อน ไปเอาน้ำมาไปแม่จะให้กินยาเนี่ยไป
นี่มาเอาน้ำนี่ลูก
ไป กินยาซะหน่อยมันจะไม่ร้อน
กินยาลูก ได้ไหม เดี๋ยวแม่เอา ไปเข็นน้ำเข้ามาไว้ก่อน
มาไหน
รถไม้ป้ายแดงนะบ่ทันได้มีหอดป้ายหั่นดอก
มาเร็ว
ยืมเขามายืมเขามา
แสดงว่าออกแล้วก็ขี่มาโลดตัวนี้วะ
ยืมเขามาอะดิ
รถใหม่ป้ายแดง
เออ
ก็คือว่าเขาบอกว่ายืมมาอย่างเดียวเหรอ
ว้ายไปยืมจังได
วางนี้ เขาให้สิบมื้อ
เออ
จากนี้ถึงวันที่ นับไปฮอดสิบมื้อ
เออ
นอกเพื่อนนอก เส้นหมูเขาหมดแล้วบ่เพื่อน
ไม่ได้ไปนี่แหละ เดี๋ยวอยู่นี่
เส้นมะละกอเราเหลือไหมเพื่อนโอ้เหลืออยู่
ฮะ
ในผักมีเยอะแยะ
ปลาทูเอามาแล้วทอดปลาทู เอามาแต่งมาตำมาแต่งได้อยู่นะมาแต่งอยู่แต่ผมมาตำ แตงมาตำแล้วก็ทอดปลาทูนะแล้วกินข้าวเฮา
ไม่กินละ หนูกินแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
กินมาแล้ว